ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นก็สาวกของพระโคโดมผู้เจริญเมื่อพระโคโดมได้กล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ทุกๆองค์ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งหรือว่าบางองค์ไม่ได้บรรลุพรามคณกะโมคลานะทูลถามพรามสาวกของเราแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งบางพวกไม่ได้บรรลุพระโคโดมผู้เจริญอะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัยที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่หนทางที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานก็ยังตั้งอยู่พระโคโดมผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ทำไมน้อยพวกที่บรรลุและบางพวกไม่บรรลุพราหมณ เราจักย้อนถามท่านในเรื่องนี้ท่านจงตอบตามควรท่านเป็นผู้ช่ำชองในหนทางไปสู่เมืองราชคฤมิใช่หรือมีบุรุษผู้จะไปเมืองราชคฤห์เข้ามาหาและกล่าวกับท่านว่าท่านผู้เจริญข้าพระเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ขอท่านจงชี้บอกทางไปเมืองราชคฤห์แก่ข้าพระเจ้าเถิดดังนี้ท่านก็จะกล่าวกับบุรุษผู้นั้นว่ามาสิท่าน ทางนี้ไปเมืองราชคลืไปได้ครู่หนึ่งจากพบบ้านชื่อนอนแล้วจากเห็นนิคมชื่อน้อนจากเห็นสวนและป่าอันน่ารื่นรมจากเห็นภูมิภาคอันน่ารื่นรมสะโบกขอรณีอันน่ารื่นรมของเมืองราชคลืดังนี้บุรุษนั้นอันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้ให้อย่างนี้ก็ยังถือเอาทางผิดกลับหลังตรงกันข้ามไปส่วนบุรุษอีกคนหนึ่ง ไปถึงเมืองราชคลึได้โดยสวัสดีพรามเออยอะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัยที่เมืองราชคลึก็ยังตั้งอยู่ท่านผู้ชี้บอกก็ยังตั้งอยู่แต่ทำไมบุรุษผู้หนึ่งกลับหลงผิดทางส่วนบุรุษอีกผู้หนึ่งไปถึงเมืองราชคลึได้โดยสวัสดีพระโคโดมผู้เจริญในเรื่องนี้ข้าพระเจ้าจากทำอย่างไรได้เล่า เพราะข้าพเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นพราม์ชั้นใดก็ชั้นนั้นแลที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ทางเป็นเครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่แต่สาวกแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งบางพวกไม่ได้บรรลุ พราหม์ในเรื่องนี้เราจักทำอย่างไรได้เล่าเพราะเราเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น